พร้อมที่จะพุ่งทะยานไปกับเหรียญ Pepethetrumpet หรือยังครับพร้อมแล้วก็มาจัดกันได้เลยกับ presale ล่วงหน้าของเหรียญ Trumpet เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญมีมที่เรียกว่ามีกระแสนะครับมาอย่าง ร้อนแรงตั้งแต่แบบโอ้โหช่วงแรกๆเลยใช่ไหมครับตั้งแต่เลือกตั้ง ซึ่งตัวเหรียญตัวนี้ครับมีความน่าสนใจตรงไหนครับเพราะว่าตัวเหรียญนี้เนี่ยมีการเจรจาในส่วนของ Exchange ใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Binance หรือว่าจะเป็นพวก X ต่างๆนะครับหรือว่าเป็น กระดานที่เรียกว่า ทุกคนน่าจะรู้จักอย่าง Gate.io อะไรอย่างนี้นะครับ ก็รอติดตามกันได้ที่ X นะครับว่าเขาจะมีการอัปเดตในส่วนของแผนการหรือว่าการ list เหรียญที่ไหนบ้างนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของการซื้อเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกระเป๋าเป็น BNB หรือว่าเป็นกระเป๋า Ethereum ก็ได้เหมือนกันครับ ในส่วนของการซื้อเหรียญมีเนี่ยก็เพียงแค่เชื่อมเนาะก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับว่าตัวเหรียญนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเป็นยังไงครับ ในส่วนของการตรวจสอบเนี่ยก็มีการตรวจสอบผ่าน Audit ไปแล้วนะครับ เราสามารถกดคลิกเพื่อตรวจสอบตัว Audit ได้เลยนะ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของตัวรายละเอียดครับว่ามีเนี่ยมีอะไรบ้างครับ เราสามารถมาอ่านเพิ่มเติมเพื่อศึกษาข้อมูลของตัวเหรียญมีมนี้ได้นะ แล้วก็ตัวเหรียญเนี่ยมันจะมีการใช้ในส่วนของตลาดนะครับ peer to peer นะครับในการแลกเปลี่ยนโทเค็นแล้วก็ NFT ได้โดยตรง แล้วก็ในส่วนของตัวคณะผู้เลือกตั้งนะครับเขาก็ได้มีการกระจายอำนาจในส่วนของตัวมีมแล้วก็สิทธิการเข้าถึงต่างๆนะครับ ก็มีการแจ้งรายละเอียดไว้ตรงนี้แล้ว ในส่วนของการซื้อนะครับก็ไม่ได้ยากเลยก็คือให้เราเนี่ยทำการเชื่อมต่อกระเป๋าเนาะแล้วก็เลือกนะครับตัว chain ก็เลือกเป็น BNB เนาะครับ BSC แล้วก็ทำการซื้อได้เลยนะ แต่ว่าในส่วนของตัวเหรียญนี้นะครับก็จะขายแค่เฉพาะใน BNB เนาะเนี่ยเราก็ซื้อได้เลยว่าเราจะใช้ตัว BNB หรือว่าจะเป็นดอลลาร์นะครับหรือว่า USDT นั่นเองครับ ก็ใช้อยู่บน chain BSC นะ ในส่วนของ Tokenomics นะครับก็จะมีการจัดสรรประมาณนี้เลยนะแล้วก็แผนงานต่างๆ เขาก็ได้มีการวางแผนนะครับว่าจะมีการเจรจาในส่วนของ Exchange ใหญ่ๆนะที่จะตามเข้ามาในส่วนของ Binance เนี่ยก็ได้มีการเจรจาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการเปิดตัวในส่วนของ Future Binance นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวเหรียญเนี่ยมันจะมีการเพิ่มมูลค่านะครับในทุกๆ 2 วันเพิ่มขึ้นมา ในราคาของ 0.0099 นะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆประมาณ 2%นะถ้าเกิดใครซื้อเนี่ยก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วหลังจาก list แล้วถ้าเกิดว่าเขาสามารถ list ได้ 3 กระดานใหญ่ๆเนี่ยแอดก็มองว่าอาจจะพุ่งไปแบบโอ้โหแบบมองไม่ถึงเลยครับคอนี่หักกันเลยทีเดียวโอ้โหแบบมันสูงจัดเลยนะ แล้วในส่วนของ White Paper นะครับเราสามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมของตัวโปรเจกต์ได้นะครับว่ามีความก้าวมากแค่ไหนแล้วก็มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Twitter หรือว่าในส่วนของ X นะ แล้วก็ Telegram เนี่ยก็สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ในกลุ่มได้เลยครับผม ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับซึ่งเราก็สามารถอ่านข่าวสารต่างๆในกลุ่มนี้ได้เลยนะ นี่ครับ มันก็มีการซื้อเรื่อยๆ เห็นไหมทีละ 0.1 0.1 มันมีการแจ้งราคาเรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็มองแล้วนะครับ คนก็จะหยอดเหรียญไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พูเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 200,000 นั่นเองครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ เฮ้ย แอดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แม่เนอร์เลยนะ ใต้คลิปก็สามารถคลิกลิงก์แล้วก็ทำการซื้อกันได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ